ช่วง GP Race Access เมื่อมอเตอร์สปอร์ตไม่ใช่เรื่องไกลตัว
ในกีฬามอเตอร์สปอร์ต 2 ล้อขั้นสุดของโลกอย่าง โมโตจีพี ณ ปัจจุบัน ชื่อของมาร์ค มาเกส และฟาบิโอ กวาตาราโร คือ 2 นักบิดซูเปอร์สตาร์แห่งยุค เคยสงสัยกันหรือไม่ครับ ว่านักบิดที่ต้องลงเสี่ยงชีวิตบนจักรยานยนต์ภายใต้ความเร็วระดับทะลุ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พวกเขามีรายได้เท่าไหร่ และจะเป็นอย่างไร หากนำตัวเลขไปเปรียบเทียบกับนักขับ เอฟวัน อย่างแม็กซ์ เวอร์สตัปเพนหรือลูอิส แฮมิลตัน ก่อนอื่นคงต้องพูดถึงความเร็วในสนามกันก่อนครับ แฟนมอเตอร์สปอร์ตหลายคนคงคิดว่ารถสูตร 1 หรือ เอฟวัน มีความอันตราย และเสี่ยงที่จะเสียชีวิตมากกว่ารถจักรยานยนต์ทางเรียบหรือ โมโตจีพี เพราะดูจากพลังแรงม้ารวมถึงเครื่องยนต์แล้วก็ไม่น่าแปลกที่จะทำให้ทุกคนคิดเช่นนั้น แต่หลังจากมีการทดสอบในทางตรง ปรากฏว่า เอฟวัน ไม่ได้มี top speed เหนือกว่า โมโตจีพี เท่าใดนัก โดยรถฟอร์มูล่าวันที่กติกาปัจจุบันจำกัดขนาดไว้ที่ 1,600 ซีซี พร้อมเทอร์โบชาร์จ ทำสถิติความเร็วทางตรงสูงสุดไว้ที่ 360 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในสังเวียนออโตโดรโม เฮอร์มานอส โรดริเกส ประเทศเม็กซิโก ส่วนฝั่ง โมโตจีพี รถจักรยานยนต์ 1,000 ซีซี สเปคจากโรงงานที่ใช้ในการแข่งขัน สามารถทำความเร็วทางตรงได้สูงสุดที่ 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งจะว่าไปแล้ว ความเสี่ยงในฐานะที่เป็นจักรยานยนต์ย่อมมีมากกว่ารถ4ล้อด้วยซ้ำไปครับ อย่างไรก็ดี หากไล่เรียงดูค่าเหนื่อยที่ทั้งนักบิดฝั่ง โมโตจีพี และนักขับฝั่งฟอร์มูล่าวัน คงต้องบอกว่าต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยทีเดียวครับ โดยตัวเลขค่าเหนื่อยที่เป็นเงินว่าจ้างจากต้นสังกัด ไม่นับรวมเงินจากสปอนเซอร์อื่นๆของนักบิดในฝั่ง โมโตจีพี ฤดูกาล 2023 5 อันดับแรก ปรากฏว่านักบิดที่รับค่าจ้างมากที่สุดได้แก่มาร์ค มาเกส จากทีมเรปโซฮอนด้าปีละ 16 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว 549 ล้านบาท อันดับที่ 2 เป็นฟาบิโอ กวาตาราโร จากทีมยามาฮ่าและฟรานเชสโก บัญญายา แชมป์โลกจากดูคาติ 5 ล้านเหรียญสหรัฐ ตามด้วยมาวริก บิยาเลส จากทีมอพริเลีย และโยฮัน ซาโก จากทีมพราแม็กดูคาติ 4 ล้านเหรียญสหรัฐ ส่วนตัวเลขค่าเหนื่อยที่เป็นเงินว่าจ้างจากต้นสังกัด ไม่นับรวมเงินจากสปอนเซอร์อื่นๆของนักขับ เอฟวัน ปี 2023 5 อันดับแรก ปรากฏว่านักขับที่รับค่าจ้างมากที่สุดได้แก่ แม็กซ์ เวอร์สแตปเพน แชมป์โลกจาก Red Bull ปีละ 55 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 1,887.6 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ อันดับ 2 เป็นลูอิส แฮมิลตัน อดีตแชมป์โลกจาก Mercedes 35 ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับ 3 เป็นชาลส์ เลอแคลร์จาก Ferrari 24 ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับที่ 4 เป็นแลนโด นอริส จากแมคลาเรน 20 ล้านเหรียญสหรัฐ และอันดับที่ 5 เป็นคาร์ลอส ไซน์จูเนียร์จาก Ferrari 12 ล้านเหรียญสหรัฐครับ ฉะนั้นถ้าจะนำตัวเลขรายได้ของนักบิดหัวแถวใน โมโตจีพี เทียบกับนักขับระดับท็อปในฟอร์มูล่าวัน คำตอบที่ได้คือรายได้ของมาร์ค มาเกสกับฟาบิโอ กวาตาราโรรวมกันยังไม่เท่าครึ่งหนึ่งของแม็กซ์ เวอร์สแตปเปนด้วยซ้ำไปครับ ขณะเดียวกันหากไล่ดูรายได้นักกีฬาประจำปี 2023 จากการจัดอันดับของนิตยสาร Forbes ปรากฏว่าใน100อันดับของนักกีฬาที่มีรายได้มากที่สุดในโลก มีนักแข่งรถติดโผเข้าไปเพียงแค่ 2 คนเท่านั้น ซึ่งทั้ง2คนคือนักขับฟอร์มูล่าวันนั่นก็คือแฮมิลตันและเวอร์สเตปเปนนั่นเองครับ โดยแฮมิลตันรั้งอันดับที่ 21 ของโลก มีรายได้รวมทั้งค่าเหนื่อยจากต้นสังกัด และเงินจากสปอนเซอร์ รวม 65 ล้านเหรียญสหรัฐ ส่วนเวอร์สเตปเปนรั้งอันดับ 22 ของโลก มีรายรับรวม 64 ล้านเหรียญสหรัฐครับ ซึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้นักขับ เอฟวัน มีค่าจ้างมากกว่านักบิด โมโตจีพี ทั้งที่มีความเสี่ยงพอๆกัน ก็คือมูลค่าของกีฬา 2 ชนิดนี้ที่แตกต่างกันนั่นเองครับ โดยหากเทียบค่าลิขสิทธิ์จัดการแข่งขัน โมโตจีพี ต่อ 1 สนาม จะอยู่ที่ราว 250-300 ล้านบาท ส่วนลิขสิทธิ์จัดแข่ง เอฟวัน จะสูงถึง 1,000 ถึง 1,200 ล้านบาท ซึ่งมากกว่ากันถึง 4 เท่าเลยทีเดียวครับ และนั่นก็นำมาซึ่งความต่างของรายได้ของเหล่านักแข่งหัวแถวนั่นเองครับ